เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Genshin Impact นะครับ เกมที่กำลังจะเข้าในไทยในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการตีบอสนะครับผมซึ่งเป็นบอสอ่า ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็เป็นธาตุลมนะครับผมของอ่า ที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นของอัปเกรดของอ่า เอาไปอัพตัวละครธาตุลมนะครับผมซึ่งทุกคนก็ต้องตีอยู่แล้วนะครับเพราะเราต้องอัพ ตัวละครเกือบจะทุกธาตุอยู่แล้วเพื่อที่จะ นำมาเล่นนะครับผมนะนำมาเล่นได้นะครับนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม น้องธาตุลมนี่นะครับถ้าเราจะอัพตัวละครเนี่ยมันก็จะใช้ วัสดุพวกนี้นะครับผมซึ่งมันจะ drop จาก บอสธาตุตามตัวละครของเรานะครับน้องคนนี้เช่นซูโครสนะครับผมธาตุลมเนาะ วัสดุเนี่ย สองชิ้นเนี่ยมันก็จะ drop จากบอสนี่นะครับผมมันก็จะบอกอยู่นะครับก็คือบอสธาตุลมที่ผมจะมาแนะนำการตีนะครับผมนะก็จะเป็น trick mechanic เล็ก ๆน้อยๆนะครับผมนะที่
Come on, enough procrastinating. Let's go.
ผมจะมาแนะนำเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะผ่านได้ง่ายนะครับผมอ่ะ ผมแนะนำเลยก็คือทุกคนตัวละครเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วก็คือน้องเอมเบอร์นะครับเราจะได้มาตัวที่สองนะครับในการอ่า ทำ quest ไปเรื่อยเนี่ยเดินไปสักพักเนี่ยเราก็จะได้เอมเบอร์มาแล้วนะครับแนะนำให้ปั้นเลยนะครับเพราะน้องเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมนะ เป็นธาตุไฟนะครับผม อ่ามันก็แค่จะมีแค่ยิงธาตุไฟไม่เข้าแค่นั้นเองนะครับนะก็เราก็ใช้ธาตุอื่นตีแทนนะครับถ้าเราจะไปตีธาตุไฟเนาะ ก็ มาดูเลยแล้วกันนะครับผม mechanic เล็กๆน้อยๆเนาะอ่ะถ้าเราจะตีตัวนี้เนี่ย trick แรกก็คือตอนที่มันมีหินวนๆอยู่อย่างเงี้ยเราจะตีไม่ได้นะครับเราก็แค่หลบไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ย dash ให้ตรงจังหวะนะครับพอมันใช้ skill เสร็จเนี่ยมันก็จะเหลือเม็ดแบบนี้นะครับเราก็ยิงนะครับผม อ่ะอันนี้ยิงไม่ได้นะครับผมก็แค่นี้แหละครับผมรอนะครับรอจังหวะเนาะ หลบนะครับผมออกมาอันนี้มันก็อ่า skill นี้มันก็จะดูดรวบล็อกเข้าไปตรงกลางนะครับผมพอใช้เสร็จอ่ะมันมันก็จะกลับมาเป็นเม็ดพลังงานแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยชาร์จยิงไปนะ แค่นั้นเองนะครับผมทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill มันจะยิงมานะครับผมเราสามารถหลบไปด้วยแล้วก็ยิงสวนไปด้วยก็ได้นะครับหรือหลบอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราเพื่อจะรอจังหวะนี้นะครับอ่ะ นี่นะครับผม trick ของตัวนี้เนี่ยอ่าระหว่างที่เราเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม อันนี้มันก็จะเรียกพายุออกมานะครับผมให้เราหลบเนาะหลบพายุนะครับเนี่ยผมโดนไปสองฮิตก็เลือดค่อนข้างจะลดเยอะนะครับผมบอสมาค่อนข้างแรงนะครับ อ่ะพอเสร็จแล้วก็ยิงต่อนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมชาร์จยิงนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็รอดูนะครับ มันจะใช้ skill อะไรนะ อันนี้มันจะเรียกอ่าพายุตกมาใส่เรานะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลมแบบนี้นะครับ เราสามารถบินขึ้นไปเก็บพลังงานอันนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันใช้พลังงานอันนี้มาใช้ skill ใส่เรานะครับ แต่ว่าไม่เก็บก็ได้นะครับ ผมเราหลบเอาเนาะ อ่ะ วนไปหลบแบบนี้ รอหลบนะครับผม อันนี้มันจะเข้ามาดูดเราแบบนี้นะครับผม ถ้าออกไม่ทัน อันนี้ผมออกไม่ทันนะ <laughs> ก็จะโดนค่อนข้างแรงนะครับผมนะ โอเคนะครับ ให้เราอยู่ห่างๆไว้นะครับ ห่างๆไว้นะ ให้เราอยู่ห่างๆไว้ อันนี้เนี่ยมันจะดูดลูกแก้วเข้าไปแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นพลังแบบนี้นะครับ คลื่นกว้างๆแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในระยะเนี่ยจะโดนแรงมากๆนะครับ ให้เราถอยออกมานะ ถอยออกมา ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นตัวตีใกล้ก็สู้ได้นะครับ ก็สู้ได้นะครับผม เราค่อยๆตอดยิงไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ต้องรีบ คอยหลบ skill บอสดีๆนะครับ อันนี้บอสแจกนะครับผม มันก็จะยิงเม็ดพลังใส่เรานะครับ เราสามารถยิงสวนได้นะ ถ้าจับจังหวะได้นะครับ ถ้าจับจังหวะไม่ได้ก็จะแบบนี้นะครับ อันนี้ skill ดูดนะครับผม ถอยออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็รอยิงเนาะ อ่ะ พอมีเกราะเราจะยิงไม่ได้นะครับ ทำ damage ไม่ได้นะ อันนี้ skill ระเบิดนะครับผมดูดลูกแก้วออกไปแล้วก็ระเบิดนะ แค่ถอยออกมาให้อ่าออกจากรัศมีวงระเบิดของมันนะครับ แล้วก็รอยิงสวนกลับไปนะครับ อันนี้เรียกพายุนะครับผม เราก็ dash หลบนะครับ มันจะวน skill อยู่แถวๆนี้นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรเยอะ อ่ะ อันนี้ยิงสองทีนะครับ ต้อง dash หลบสองทีนะครับผม มันจะอ่ายิงเป็นวงลงพื้นก่อน แล้วก็ยิงอ่าเป็นลูกแก้วธาตุออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ทีนี้เนี่ยพอเลือดมันหมดหลอดแล้วเนี่ย เข้า stage นี้สำคัญมากนะครับ มันจะเรียกพายุออกมาแบบนี้นะครับ เราต้องบินขึ้นไปอ่าเก็บลูกแก้วนี้ให้หมดนะครับ ถ้าเราเก็บไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวผมจะเหลือไว้หนึ่งลูกนะ เหลือไว้หนึ่งลูกนะครับถ้าเราเก็บไม่หมดอ่ะมันจะเอาลูกแก้วอันอ่าที่ลอยอยู่เนี่ยเข้าไปฮิวตัวมันเองนะครับผมเห็นไหม หนึ่งลูกก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมถ้าเราเก็บไม่หมดเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณครึ่งหลอดเลยนะครับผมครึ่งหลอดนะ
Bet you can't keep up with
เพราะฉะนั้นอ่าระหว่างดันเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็แค่หลบ skill แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แบบนี้เนาะ เนี่ยพอใกล้ตายนะครับผมเขาก็จะเรียกลูกแก้วออกมานะครับผมแล้วก็แค่บินขึ้นไปเก็บ แบบนี้นะครับมันก็จะไม่มีเลือดเอาไว้ฮิวแล้วนะครับเราก็รอรอยิงปิดฉากได้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้แจกนะครับผมรอหลบทที่เขายิงมานะครับผมก็สไลด์หลบไปนะ สามลูกแล้วก็รอยิงสวนนะครับผม แค่แดดหลบนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผม แล้วก็รอดู skill มันนะ ถ้ามันเข้ามาหาเนี่ยให้หนีนะให้หนีหนึ่งแล้วก็สองนะครับผมเห็นไหม ยิงสองที่นะครับแล้วก็รอยิงนะครับ แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ง่ายๆนะครับง่ายๆแค่ มีตัวยิงไกลนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตัดไป ลองใช้ตัวตีใกล้นะครับตีใกล้ในการผ่านด่านนี้ดูนะครับผม ตัดไปเลยกันนะครับ อ่ะก็มาถึงอ่าตัวตีใกล้นะครับผมตัวตีใกล้ก็คือผมจะเอาตัวละครเดิมๆของอ่าทุกคนที่มีกันอยู่มาลอง test ตีเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ mechanic ก็เดิมๆนะครับผมหลบ skill แล้วก็รอให้มันกลับไปเป็นลูกแก้วนะครับผมแล้วก็กลับเข้าไปตีแบบนี้นะครับผมเนี่ย อัด skill ได้ก็อัดแล้วก็ตีเลยนะครับผม อ่ามันกลับก็ถอยแบบนี้นะครับผมค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะ เนี่ยพอใช้ skill แล้วก็เดินหลบนะครับผม dash นี่นะครับ แล้วก็รอนะ รอดู skill นะครับผม อันนี้ยิงแจกนะครับผมสามเม็ดหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็เข้ามาตีเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ถอย รอดูนะครับว่าใช้อะไรใส่เรานะครับผมอันนี้ก็เรียกพายุสามวงนะครับผมลงตรงตกใส่หัวเรานะครับแล้วก็เดินหลบ อันนี้เข้ามา ใช้ skill ดูดนะครับผม ยืนขอบขอบรอพุ่งเข้าไปตีได้เลยนะครับตรงนี้นะนี่นะครับ โยนใส่ตี แบบนี้นะครับผมฉากออกนะ แล้วก็รอนะครับผมดู skill อ่าม้วนขึ้นไปแบบนี้คือเรียกพายุนะครับผมออกมาเลยก็ได้นะครับเนี่ยยืนดูเลยนะครับ อ่าพอรอใกล้ๆหมดเวลาเราก็เข้าไปใหม่นะครับผมรอเข้ามาตีแบบนี้นะครับ อ่าพอเสร็จแล้วก็ฉากออกนะครับเหมือนเดิม อันนี้อ่า เป็น skill ดูดเหมือนเดิมนะครับผมยืนขอบรอได้เลยนะครับผมเนี่ยกด ulti ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ฉากออกนะครับเหมือนเดิมนะ อันนี้ skill อะไรเอ่ยระเบิดนะครับผมระเบิด มันจะดูดลูกแก้วที่ลอยอยู่แล้วครับผมแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นวงนะครับซึ่งอ่าเราจะขัด skill นี้ก็ได้นะครับก็แค่โดดเก็บลูกแก้วนี้ให้หมดนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเราแค่แค่ถอยออกมาไกลๆเราก็ไม่โดนแล้วนะครับก็เลยผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้อ่าไม่ได้เก็บลูกแก้วพวกนี้นะครับผม เนี่ยลูกแก้วพวกนี้นะครับเก็บได้นะ นะครับผมแล้วก็ตี ตูมอ่าพอมันหมดหลอดแบบนี้มันจะเข้า stage heal เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็แค่บินอ่าจากพายุตรงนี้นะครับผมกางปีกขึ้นไปเก็บ ลูกแก้วนะครับผม อันนี้ให้หมดนะ อ่าพอหมดแล้วนะครับผม มันก็จะไม่เหลือลูกแก้วให้ดูดพลังชีวิตแล้วนะครับถ้าอ่า เราไม่ดูดเนี่ยเลือดมันจะอ่า รีกลับมานะครับผมประมาณครึ่งหลอดนะครับผม หนึ่ง สองนะครับผม skill นี้นะครับเรามารอตีได้เลยนะ เรียบร้อยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะเราก็จะอ่ากดเปิดกล่องแล้วก็ได้วัสดุนะครับผมเอามาอัพตัวละครของเราที่เป็นธาตุลมเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ที่เล็กน้อยๆสำหรับบอสลมตัวแรกนะครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นบอสตัวที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะผมก็เลยทำเป็นตัวแรกนะครับส่วนใครอยากได้ trick อะไรหรืออยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำมาลงให้เรื่อยๆก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดวันที่ ยี่สิบแปด นี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมคอมเมนต์สอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับผมใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ